สถาบันปฏิรูปประเทศไทยขอให้คสช.และสภาปฏิรูปแห่งชาติกำหนดให้การปฏิรูปเป็นวาระแห่งชาติระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน นายสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ประธานสถาบันปฏิรูปประเทศไทยและนายสุริยะ ใสกตศิลาผู้อำนวยการสถาบันร่วมแถลงข่าวเปิดตัวสถาบันปฏิรูปประเทศไทยที่มหาวิทยาลัยรังสิตโดยนายสังสิทธิ์กล่าวว่าสถาบันปฏิรูปประเทศไทยเรียกร้องให้คสช.และสภาปฏิรูปแห่งชาติกำหนดให้การปฏิรูปเป็นวาระแห่งชาติเป็นการปฏิรูปที่มีความยั่งยืนหากต้องการให้ปฏิรูปประเทศที่แท้จริงเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุดต้องเปิดพื้นที่หรือเวทีเพื่อให้ภาคประชาสังคมสะท้อนความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนอย่าปิดกั้นกิจกรรมใดๆที่เป็นการเสนอความคิดเห็นพร้อมทั้งต้องแยกแยะระหว่างกลุ่มที่ต้องการเรียกร้องหรือเสนอแนะเกี่ยวกับการปฏิรูปอย่างแท้จริงกับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลและคสช.ออกจากกัน อย่างไรก็ตามการปฏิรูปไม่สามารถทำสำเร็จได้ในเวลาอันสั้นจึงขอให้มีการกำหนดกลไกการปฏิรูปในระยะยาวด้วยซึ่งทางสถาบันปฏิรูปประเทศไทยจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ในประเด็นที่คิดเห็นตรงกันและหลังจากนี้จะให้ความรู้แก่ประชาชนด้วย